ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลดูทุกท่านเลยนะครับก็มาพบกันสำหรับค่ำคืน Friday Night แบบนี้ครับวันที่ 4 สิงหาคมนะครับ256เพื่อนกับฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องครับวันละ 2 ทีมหน้ากล้องนะครับก็ไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับคู่แรกนะครับวางไว้ให้ทางด้านของโบโดกีมครับเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกเลยครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับมาตามนัดครับบุกไปอัดนะครับทางด้านของโบฮีเมียนครับมาแบบขาดลอยครับถึง2-4เลยทีเดียวเพื่อนส่วนคู่ต่อมาครับก็เป็นทางด้านของขับบู๊นะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยแล้วกันครับเมื่อวานนี้นะครับขับบู๊นะครับไม่มาตามนัดครับบุกไปแพ้ครับทางด้านของอาฮุดนะครับมาถึง1-0นะครับก็ถือว่าผลงานหน้าช่องครับส่งๆกันไปแล้วกันครับสำหรับผลงานหน้าช่องนะครับมา1น็อก1กันเพื่อนส่วนในครอบครัวนะครับบอกเลยนะครับว่าไฮไลท์ของบ้านผมนะครับบอกเลยฟุตบอล45 นาทีครับไม่ควรพลาดแล้วกันครับใครเป็นสายบอลสดนะครับคอบอลสดไม่ควรพลาดครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับวันนี้เนี่ยโปรแกรมการแข่งขันนะครับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ครับถึงแม้ว่าโปรแกรมครับจะไม่ค่อยเยอะก็ตามครับแต่มีโปรแกรมที่น่าสนใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นครับดินแดนมังกรนะครับหรือว่าแม้กระทั่งทางด้านของเคลีกครับรวมถึงวันนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันครับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับนัดเปิดฤดูกาลครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มเพื่อนๆแน่นอนครับใครยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับพร้อมรับเสื้อกีฬานะครับสวยๆซีซั่นหน้าครับไปใส่กันคนละ1ตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับ2ทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนนี้เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยละกันครับในศึกบุนเดสลีกา2กันเพื่อนประเทศเยอรมันครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับทีมอันดับ 15 ของตารางครับพูดง่ายเลยว่าตกชั้นมาจากบุนเดสลีกา1ครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของด้านน้องใหม่ครับอย่างด้านเวเฮนครับเวสบาเดนครับทีมอันดับที่ 11 ของตารางกันเพื่อนมาดูผลงานภาพรวมกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดครับรวมทุกรายการนะครับเป็นการชนะ1ครับเสมอไหนเสมอกันมา 1 และแพ้ไป 3 เกมครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ย่ำแย่สุดๆนะครับเปิดบ้านนะครับแพ้ทางด้านของฟอร์ทูน่าครับดุสเซลดอร์ฟครับในเกมนัดเปิดฤดูกาลนะครับมาถึง0-1กันเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้ครับประตูครับเป็นทางด้านของออลิเวอร์ครับคริสเตนเซ่นครับยืนเฝ้าเสาครับแนวรับครับเป็นทางด้านครับออลิเวอร์เคลฟครับและมิดฟิลด์แดนกลางครับจะส่งครับทางด้านของปาสคานเคลเมนครับลงเป็นแกนหลักและแนวรุกวันนี้ครับเป็นทางด้านของมาโกลิสเตอร์ครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนครับน้องใหม่ครับอย่างด้านเวเฮนครับเวสบาเดนกันเพื่อนส่วนงานในซีซั่นนี้ครับ4เกมที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกเลยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับไร้พ่ายครับเป็นการชนะ2ครับเสมอไหนเสมอกันไป2และเกมลีกล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านครับเสมอไหนเสมอกันครับกับทางด้านมักเดเบิร์กครับไปถึง1-1เลยทีเดียวกันเพื่อนดูตัวหลักเกมนี้ครับจะเป็นทางด้านของฟอร์เรียนครับสติลเซนนะครับยืนเฝ้าเสาครับแนวรับครับเป็นทางด้านของม็อกเกนฮอฟครับลงเป็นตัวหลักและใช้แนวรุกวันนี้ครับเป็นทางด้านของอีวานครับพิสตาจินครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนคู่นี้ครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมนัดแรกเนี่ยที่2ทีมครับมาเจอกันกันเพื่อน และก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับเกมนี้จะต้องชนะถึง 2 ประตูครับถึงจะได้เฮกันเพื่อน 1 ประตูเชียร์ฟรีครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับซึ่งผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าวัดกันแล้วนะครับหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนะครับถึงแม้ว่าชื่อชั้นนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยจะเป็นจากทีมบุนเดสลีกาครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นตกลงมานะครับแต่ทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านเวเฮนครับเวสบาเดนครับฟอร์มค่อนข้างดูดีเลยครับในซีซั่นนี้ครับ4เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครครับชนะ2ครับเสมอไหนเสมอกันไป2ยังไงคู่นี้นะครับขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์ทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านครับเวเฮนเวสบาเดนครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยกันเพื่อนและคู่นี้ครับขอให้มองไปที่นะครับผลบนเต็มเวลานะครับมีประตูรวมกันเยอะแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เพื่อนเราดูคู่ต่อมาครับก็เถิบไปที่เวลาตี 2ตรงครับเป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านครับเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับน้องใหม่ครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นนะครับขึ้นมาจากลีกวันนะครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับรุ่นพี่ครับอย่างด้านนักบุญนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับทีมอันดับบ๊วยของตารางในซีซั่นที่แล้วจากพรีเมียร์ลีกกันเพื่อนเรามาดูผลงานนะครับของทางเจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนเดย์กันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับในเกมอุ่นเครื่องกันเพื่อนเป็นการชนะ1นะครับเสมอไหนเสมอกันมา1แพ้ไป3เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านนะครับแพ้ทางด้านของลูตันทาวน์ครับไปถึง1ประตูต่อ2เลยทีเดียวกันเพื่อนส่วนตัวหลักเกมนี้นะครับแนวรับเป็นด้านของชนเบอร์นาร์ดนะครับยืนแนวรับมิดฟิลด์แดนกลางครับจะส่งทางด้านของวิลวอลนะครับลงเป็นแกนหลักและใช้แนวรุกนะครับเป็นทางด้านของแอดลี่ฟอชเชอร์ครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันกันเพื่อนผลงานในซีซั่นที่แล้วนะครับตกอันดับนะครับพูดง่ายเลยครับอยู่อันดับบ๊วยของตารางครับในพรีเมียร์ลีกครับลงมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดครับรวมทุกรายการนะครับเป็นการชนะ1ครับเสมอไหนเสมอกันมา1และแพ้ไป3เกมเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านนะแพ้ด้านของ AZ อัลมาครับมาถึง0ประตูต่อ1ในเกมอุ่นเครื่องกันเพื่อนส่วนตัวหลักวันนี้ครับแนวรับจะส่งทางด้านของแจ็คสตีเฟนครับลงเป็นแนวรับครับมิดฟิลด์แดนกลางครับส่งทางด้านของตัวหลักครับอย่างด้านเจมส์วอร์ดพาวครับลงสร้างสรรค์โอกาสและแนวรุกหน้าคู่นะครับส่งด้านของอาดัมอาร์มสตรองครับยืนคู่กับทางด้านของซามูเอลครับเอโดชีครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้กันเพื่อนส่วนสถิติครับการพบกันของคู่นี้นะครับ5เกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยไปถึง3เกมครับเสมอไหนเสมอกันไป1และแพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับแค่1เกมเท่านั้นนะเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศครับยังไงคู่นี้ครับยกมาให้คู่นี้เนี่ยสูสีคู่คี่ครับไม่มีแฮนดิแคปขั้นกลางครับเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับผมยังมองว่านะครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านเนี่ยเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับจะเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีกวันก็ตามครับแต่ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มไม่ค่อยดีจริงๆครับเป็นการชนะ1นะครับเสมอไหนเสมอกันมา1และแพ้ไป3เกมครับส่วนด้านของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีก็ตามครับแต่เรื่องชื่อชั้นครับและก็คุณภาพของนักเตะนะครับอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ครับมีทางด้านของจอมสร้างสรรค์โอกาสครับและก็จอมทางด้านของเซตลูก set piece อย่างทางด้านเจมส์วอร์ดพาวเนี่ยลงเป็นแกนหลักยังไงคู่นี้ครับขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์ทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับเกมนี้ปิดประตูแพ้ครับและจะบุกไปเบียดชนะครับ ได้อย่างน้อย 1 ประตูอย่างแน่นอนครับในค่ำคืนนี้เพื่อนและนี่คือฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องครับประจำค่ำคืน Friday Night แบบนี้นะครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะครับทีมแรกครับให้วางไปที่พระรองครับอย่างทางด้านครับเวเฮนครับเวสบาเดนนะครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับแล้วก็ทีมที่2ครับให้เชียร์ไปทางด้านของนักบุญเซาแฮมตันครับบอกเลยครับว่าอยู่เซาไม่เศร้าแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับส่วนค่ำคืนนี้เนี่ยผมขอให้เพื่อนเชียร์บอลกันให้สนุกแล้วกันครับและวันนี้นะครับพิเศษหน่อยครับไลฟ์สดเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งครับไปเจอกันช่องโอมตัวตึงฟุตบอลยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับติดตามหน้าช่องกันด้วยแล้วกันนะครับยังไงส่วนค่ำคืนนี้เนี่ยผมขอให้เพื่อนนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ